ถ้าว่าคุณ save เงินไป save เพชรไปประมาณ 10,000 กว่า โคตรคุ้ม โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokesaga นะครับและวันนี้ไม่ใช่วันนี้เมื่อวานแล้วมั้ง มีกิจกรรม ลดราคานะครับ ไอ้พวกไบแม็กอะไรพวกนี้มา ไอ้พวกเศษชิปอะไรต่างๆนะครับ คือมันลดราคานะไอ้พวกเนี่ยเศษโอกาบาตอะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยมันลดราคานะครับ จากที่แม่งโคตรแพง ซึ่งเอาจริงๆเราสามารถหาได้นะไอ้พวกเนี้ย เราหาได้นะครับ ไอ้สร้อยข้อมือแซดก็หาได้ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่อยากหาไง แบบพวกสายเติมอะไรพวกเนี้ย ก็มาซื้อตรงนี้ หรือไม่สายฟรีแบบใกล้ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือมาซื้อ มันจะมีอยู่อันหนึ่งนะครับ ที่มันลดราคาคือบัตรฟักไข่นะครับ บัตรสุ่ม ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้ว ประมาณ2คลิปมั้ง คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่3นะครับ มันดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากนะครับ เนี่ย จากปกติ 2,488 ใช่ไหม ต่อ 10 ใบนะครับ 2,488 ถ้าสมมติเราสุ่มนะ 10 ครั้งก็คือใช้ 2,488 เม็ดใช่ไหม แต่เนี่ยมันลดลงมานะครับ คือเหลือแค่ 2,000 เท่ากับว่า มีเงิน 20,000 คุณซื้อได้เลย การันตี pokemon 1 ตัว และที่สำคัญ มันจะมีกิจกรรมที่ใช้สุ่ม 10 ครั้งใช่ไหม ก็คือเราได้เลย 1 ตัวฟรีๆ ก็คือใช้ไปด้วย แต่มันจะไม่ได้กิจกรรมใช้เพชรนะครับ ใช้เพชรคือมันจะไม่ได้ เพราะว่ามันแยกกันนะ เราใช้เฉพาะแค่เราซื้อไข่ นอกนั้นเราจะไม่ได้แหละ ซึ่งมันดีกับคนที่ ตัวไม่เยอะแบบเพิ่งเล่นนะครับ อย่างแม่49เนี่ย การันตีครั้งเดียวเท่านั้น ใช่ปะเอ้ย มันจะมีการันตีผู้เล่นใหม่ 2 ครั้งนะครับ คือ 5,000 กับ 10,000 ใช่ไหม แล้วก็จะมี 25,000 ก็ได้มา แล้วก็ 25,000 อีก 1 ตัวใช่ไหมวะ หรือไม่ใช่วะ จำไม่ได้นะครับ แต่อาจจะสุ่มไปประมาณ 2 ครั้งนะ ไอดีนี้น่าจะ 2 ครั้ง ซึ่ง 2 ตัวนี้ อาจจะได้มาจากชิปนะ อาจจะได้จากชิปนะครับ และอันนี้มีกิจกรรมมาใช่ไหม ผมเก็บครบแล้ว 20,000 ก็คือจะมาซื้อเลย ซื้อเลย 20,000 เอาให้หมด อีก 2 วันนะครับ มีเวลาอยู่คุณก็ ไปซื้อซะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ถ้าผู้เล่นเก่าแล้วที่มี pokemon เยอะแล้วก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ เก็บไว้ทำตัวดีกว่า มันเปลือง หลังจากซื้อแล้วเราก็จะใช้ เป็นกิจกรรมแจกของก็คือใช้เพชรนะครับ ก็มารับ ของวันนี้นะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่ว่าได้เตียงไง หลังจากเสร็จแล้ว ก็แค่นี้ ถ้าสมมติตัวมันดีเราก็เข้าไปสุ่ม 10 ครั้งไปเลย เราก็ได้มา ทาปูลูลู1ตัว แต่ ถ้าสมมติ นะครับ คือเราสุ่ม10 ครั้งใช่ไหม มัน 2 4 8 8 เท่ากับว่าตอนนี้เราประหยัดมาเลยอะ 4,888 เม็ดถือว่าเยอะมากนะ ตั้ง 4,000 เม็ดเลยนะครับ และถ้าสมมติกิจกรรมสุ่ม 10 ครั้ง คุณไปสุ่มช่วงที่มันมีลด 30% อะเท่ากับว่าคุณจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่700 กว่าเม็ดเลยใช่ไหม สุ่ม 10 ครั้งอะคุณก็ได้กลับมาเลย700 กว่าเม็ด เท่ากับว่าคุณจะได้มา 7,000 กว่าเม็ดบวกกับที่คุณประหยัดไปอีก 4,000 เท่ากับว่าคุณ save เงินไป save เพชรไปประมาณ 10,000 กว่า โคตรคุ้ม นี่แหละถึงได้บอกนะว่ามันเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆนะครับ เนี่ยนานๆทีมันมาด้วยนะมันไม่ใช่ว่ามาทุกเดือนนะครับอันเนี้ย ก็เลยมาแนะนำก็คือทำอีกนั่นแหละ ทำแนะนำนะเพราะว่าบางคนเขาไม่รู้ ก็เอามาลงซะจบแค่นั้นครับ สำหรับแค่นี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการันตี 25,000 นะครับก็รอไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผู้เล่นใหม่ก็อย่าลืมไปสุ่มไปซื้อ ซึ่งถ้าไม่ครบใช่ไหมถ้าแบบเงินไม่ครบ 20,000 ก็ไม่เป็นไร ซื้อเท่าที่ซื้อได้ครับเพราะมันยังไงมันก็คุ้มเว้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า